ฮะ
มันตกค่ะ
เสือก็นั่งหัวเราะอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
อืม
นี่ไง
ร่องรอยยังอยู่เหรอ
เออกลิ้งเป็นขนมกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ
อ่า ลองลอง ก็พากันหัวเราะนะ
โอ้ ย
อ้าวอ้าวอ้าวนะคะ ตอนนี้นะคะ เสือ อ้าวอ้าวอ้าวอันนี้เมนอันนี้เชฟเสือพาไป
เช็ดเสือ
ไข่เจียวชะอม
ตอนเย็นก็จะเอาปุ๋ยไปรดรัฐบาลขึ้นไลฟ์สองบ่
ใช่
เอ้ยเช้าหนึ่งเขาได้สองไลน์มีแต่เรานี่แหละย่าได้ได้ได้ไลน์น้อยเพราะเราตื่นสาย
ไลฟ์เดียวไลฟ์ไลฟ์เดียว
เพราะว่าป้าที่บ้านตื่นเช้าก็ว่าจะไปนู่นไงไปใส่บาตรเลยไม่ได้ไป
อืม ค่อยตื่นมาตีสี่ดูโทรศัพท์ก่อนได้ค่อยออกออกมาอาบน้ำอาบน้ำเสร็จทำนู่น
โอ้ยเสือ ค่อยคิดว่าเป็นนั้นนั้นเป็นข้าวปุ๊ดำๆ
อะไรข้าวอะไรข้าวกล้องเหรอ
ข้าวปุ๊ อืม
ข้าวกล้องบอก
ไม่ใช่ข้าวข้าวไอ้เนี้ยมันรวมกันหลายคนมาก เนี่ย ด้านหน้ามันย่ามันไม่มีอะไรนะ
เออเอาไว้นั่นแหละค่อยจะมาให้สองแสนคลุกเคล้าใส่อันนี้ใส่กรอกให้มันโอ้ยดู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 
อืมทำได้
พิถีพิถัน ทำแบบ
เร่งไม่ได้เหรอแกเหรอ
อืม
เร่งไม่ได้
ไม่อยากเร่ง
กลัวไหม้ตูด
เนี่ย
อ่าผมไม่ตูดเพราะกระทะมันบาง
มันกระทะมันบาง
กระทะอย่างนี้เร็วนะ
เออ
หาซื้อยากนะเนี่ยกระทะแบบเนี้ย
ตอน
เออ
มันไม่มีแล้วนะรุ่นเนี้ย
มันมีแล้วรุ่นนี้นะ
จริงนะย่ามันไม่มีแล้วรุ่นเนี้ย
เลอ เลอ เออพอรุ่นบุกเบิกบ่ไม่ใช่
ยากของเสือมองเห็นหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันเป็นแบบว่ากระทะแบบว่า
เห็น เห็นพอดีเลยอืมอืม
อ่า กุ๊กเสืออะไรวะเสือกระทะห้าง
เชฟเสือกระทะห้าง
เซฟเสือกระทะห้าง
ไม่ไม่ห้างไอ้เนี้ยกระทะแบน
กระทะบาง
เออ
กระทะเซฟเสือกระทะบางใช่ไหม
เออ
อืม
หาที่ไหนไม่ได้แล้วรุ่นนี้
ต้องมาดูกันที่โคกหนองนา
เสือ คุณสุวรรณา สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟทำอะไรกินเนาะ
วันนี้สองเมนู ไข่เจียวชะอมกับผัดผักสี่สหาย
คุณดาวประดับ
ผัดผักสีสหาย
ดาวประกายนะคะ สวัสดีค่ะ กุ๊กเสือทำเมนูอะไรเนาะคุณวรลบ
ตอนนี้เหมือนจะกินไฟ
ไม่ด่าง
อ่าไหม้ดากแล้ว ไม่ดักหม้อแล้วนะคะ เสือ
ดีจังเลยจะได้มีคน
หอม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 แล้ว
อะไรเนาะ
หอมหอมเหมือนไม่ไหม้มาแล้ว
เออ
เออ
อี
เรากระโดดตามไข่
อืม
เมื่อไข่มันก็โดดโดนนี่ไหม
รู้แล้วตอนผัดผักอ่ะ เอาเปลี่ยนกระทะใหม่เพราะว่า กระทะนี้มันเล็กดูทรงแล้วอ่ะ อันนี้จะรับน้ำหนักไม่พอเนี่ย
อืม
เออ
โอ้ ไม่พอแล้ว
อันนี้เขาเรียกผัดรวมมิตรสารพัด
ใช่
แบบนั้นเลยดีแล้วน้ำมันน้อย
โอ้ค่อยเอาอันนั้นปลาไปปิ้งก่อน
อืม
ปลาเลยนั่นนะ
ๆปลา ปลาอะไร
ไฟมันจะมอด ไข่ปลาไอ้เปรี้ยว
โอ้
เออลืมไปเลย
ไม่ใช่ไปปิ้ง เอาไปอูล
เอาไปอุ่น
ยังไงอยู่ข้างๆอะข่าวจะอมทับอยู่
ไปอุ่นให้ก่อนกลัวไฟอันไฟมันจะมอดก่อน
อืมใส่ไข่กี่ใบเสือ
สี่ใบ
นั่นไง
เมนูที่หนึ่ง เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วนะคะเมนูที่หนึ่งเสร็จแล้ว นั่นกระทะตรงนี้ไว้งี้เลยเสือมาล่างตรงนี้เลยนู่นน่ะกระทะนั่นอยู่ตรงนู้นเลยหยิบเอาแล้วจะเอาลูกไหนมีสองลูก
ไปใช่ไหมกดไฮไลท์ให้หน่อยโอ๊ยเครื่องนี้ของเสือ เมนูที่หนึ่งเป็นนี่นะฮะ ไข่เจียวชะอม เมนูที่สอง
กลิ่นหอมไปถึงที่บ้านเลย
เมนูที่สอง
ทำอะไรเนี่ย
มาดูเอา
โอ้โหอุ๊ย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  จริง กลิ่นหอมไปถึงนู่นเลย
จริงเหรอ
เออ ไปถึงที่บ้านคอย เออ เมื่อกี้ว่าจะออกไปแล้วก็เลยว่า โอ้โห ดูนะฮะ ครัวนะฮะ
เตรียมของอะไรมาไว้ตรงนี้เลย
เหมาะมากเลยนะฮะ เออ
ที่เราจะใส่ผัดอะไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา
โอ้โอ้โห อือหือ
นั่งทำอย่างเดียวปัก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 โยนใส่กระทะปักปัก
อันนี้กระทะใหม่หรือเปล่า อันนี้กระทะใหม่ไหม
มีอะไรอีกต้อง
ปักปัก
กระทะใหม่ไหมนี่
ใส่อะไรบ้าง
ไม่สิคะก็ดูที่มันใหม่
โอ้โห กระทะใหม่ด้วย
ดูลูกเจ้าจะเหยียบอะไรกระทะอะไร
ไอ้จะ
กระทะแบน
อันนี้ อันนี้กระทะพันปี
เสือบอกว่าเทปกระทะบาง
อืม เอาเอา
แต่เราไม่มีน้ำมันหอยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
เสือไอ้ไอ้นั่นน่ะไม่ใส่
ฮะ
ไอ้ผัดข้าวนะไม่ใส่ไอ้นั้นผัดข้าวไม่ใส่เพราะมันมีซีอิ๊วขาวแล้ว
อืม เมนูไข่ทอด เชฟ
เหรอ
เสือพาไป
อันเนี้ย
มันเหมือนกันใช่ไหม
มันไม่ใช่ มันผิด
วันนี้วันพฤหัสนะทุกคนก็จะใส่เสื้อ
สูตรมันไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
สีส้ม
มีน้ำมันหอยอ่ะ
โอ้ มะละกอโอ้โหดกมาก ๆ เลยนี่ บ้านนี้เขามีมะละกอเต็มไปหมดเลยพี่น้อง นี่ต้นเตี้ย ต้นเตี้ยก็มะละกอเต็มเลยนู่นนะคะสามสี่ห้าหกต้นนะคะ โอ้โหนะเราก็ไม่ต้องไปเก็บที่อื่นแล้วนะโอ้ดูนะแตงโมนะแตงโมพันล้านนะขึ้นแล้วนะอืมดูมะละกอดกมากเลยนะ FC นะดกอ่ะผัดบวบบ่
โอ้มีด้วยเหรอ
โอ้ผัดบวบบ่
ผัดผักรวม
อ๋อ เอ้าทำไมคือมีบวบด้วยน่ะ
เอา
มีทุกอย่างเลย
เหรอ
อะไรหลังบ้านกินได้เก็บใส่เยอะ
เจออะไรอยู่หลังบ้านก็เก็บมาหมดเลย
อ๋อ ดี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 อืมอือหือดูลีลาดูลีลา
เอ้ยนั่นอยู่ไหนเก้าอี้อ่ะ เออ
ทุกอย่างนะหา
จะได้ไม่ก้มเมื่อย
เออเอาอ่ะเชฟจะนั่งแล้วตอนนี้ เชฟมายืนแล้ว
นั่งอ้าขวากว้างๆหน่อยนะ เออ นั่นแหละนั่นแหละอ่ะขยับเตาแก๊สนะค่อยจะเป็น
อืม
ฝ่ายสนับสนุน
อืม อืม เตาเตาแก๊สเตาเตาปิกนิกมันไม่เหมือนอ่าเตาใหญ่เนาะเออเตาใหญ่มันเร่งได้วูบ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 
มันก็เล็งได้เสือไม่เรื่อง
แล้วนี่เอ้ย
เออ
เสือกลัวไหมนั่นแหละ
เออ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 
โยนเข้าไปนะ อะไรก็โยนเข้าไปนะเสือ
อ่ารีบผัดเด้อรีบผัดเด้อ FC หิวข้าวอ่ะสั่งมาเอาเอาเอาใส่ทุกอย่างที่มีฮะใส่ทุกอย่างที่มี
อ่า โยนโยน
เอาเชฟ เชฟ เชฟ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ
เชฟ
นั่นแหละ
เอา
โอ้โหเสือเอ้ยคนเข้ามาดูเป็นร้อยๆเลยเสือเร็ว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 
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 โอ้โห อันนี้เชียร์อะไรฮะ
เชียร์เอาไว้กินนะมันอร่อยอร่อย
สีสวยเนาะ
มันเอาความจริงอะเออป้าในบ้านลืมไปเสือ
โอ้สีสวยมากสีสวยมากเลยเอา
อ่า น้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่า
อืม
เออ
เพราะว่า
มะละกอมันหวานอยู่แล้ว
มะละกอหวานแล้ว
หวานแล้วเออ
เออเออ
มันหวานแล้ว อ๋อมะละกอสุก FC มะละกอสุก แตง อะไรที่มีนะ เก็บใส่หมดเลยนะเชฟนี้นะจ้ะ
อืม
มะละกอมันสุกแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาล
อืม อ่า ถ้าอยากหวานนิดนึงก็เติมได้นิดเดียว
ซีอิ๊วขาว
อ่า ต่อไป ต่อไป
ซีอิ๊วขาวน้ำปลาไม่ต้องใส่นะ มันเค็มอยู่แล้ว
อ้าวโอ้โห
อ่านั่นแหละ
เอาผงปรุงรสเท
รสดีปั๊บ
เท
อย่างงี้ดิเสือทำงี้ นี่
พุเออ
เออนั่นแหละ
โอ้โหยืน
ป๊าบนั่นแหละ เออ นั่นแหละ
โอ้
เออ
ทำไมทำไมทำไมของย่าชีมันทำไมมันมันเหมือนกับมัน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 ใหญ่เนาะ
ดูกล้องให้ย่าด้วย
เออ
ดูแล้วดูมันเห็นอยู่
มันใหญ่เนาะมันมันนี่ไม่ได้บ่
ย่า ย่าซูมให้มันใหญ่หรือเปล่า
เหรอ
ต่อไปต่อไปที่ขาดไม่ได้อร่อยที่สุดก็คือตัวนี้
นั่นแหละ อืมอืม
นั่นแหละไม่ได้แค่นั้นฮะ
เออเอา อืมหนึ่งสอง
ป๊าบนั่นน่ะโอ้นัวนัวนัว
ปาด โอ้โหชูรสฮะ ชูรส
เอา
เอ
ไป
อ นี่แน
นั่นแหละนั่น่แหละ
โอ้โห
ไป
เอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละโอ้โห มีความมาเลยนะในรสชาตินี้เรา
โอ้โห โอ้โหรับรองอร่อยแน่นอนเลยนะฮะโอ้โห
ปึ๊บนั่นแหละโอ้
ขี้มือขี้เค็มอะไรก็ไม่ต้องห่วงเด้อกินได้
ถ้ามันแซ่บ
ล้างมือแล้ว
นะ
แซ่บ
พอล้างมือแล้ว
แม้เขาซอยมะละกอล้างเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้ว
เห็นอาหารอินเดียไหม
เออ เออ เออ
เออ
เขาทำได้ยังไงเนาะ
เนาะ
เออ
แล้วก็แล้วก็ที่ทำกับข้าวเขาก็เลอะเทอะไปหมดเลยเนาะ
อืม
เออโอ้
เนี่ย
อ่าแต่ว่าครัวครัวไทยทุกนี้ยังสะอาดอยู่นะ
เออมันสะอาดอยู่แล้วมันไม่มีอะไร
เออ ปลิวหมด FC บอกปลิวหมด
ไม่ได้ใส่เยอะนะ
เออ
เมื่อกี้เป็นลีลา
ลีลาเฉยๆลีลาเฉยๆลีลาเชฟ
เออสามเชฟสามจังหวัด เรื่องกำแพงเพชรเชฟเสือสุรินทร์เชฟย่า มุกดาหารเยี่ยมนะนะ
อือหื
นะคนคิดบวกสวัสดีค่ะ
อ
คุณภัยจิตนะคะเสร็จแล้วก็โยนกระทะ
ลี ลีลาพ่อครัว ลีลาพ่อครัว
เดี๋ยวจะให้ญาติไปรอรับอยู่ทางไอ้กลางสวนแตงโม
โยนไม่ธรรมดานะ โยนผ่านต้นมะละกอด้วยนะคะสิเออ
โอ้โหดูฮะ
เออเออ
ญาติไปรอรับเด้อน่ะ
อืม
อยู่ตรง
ไปรอรับ ไปรอรับมันใช่ไหม
อืม
อยู่ในกลางสวนแตงโมเลย
ย่าบอกอย่างนี้ให้เที่ยวแล้ว
อันนี้อันนี้ก็กินสามคนนะไทยทุ่งนี้ก็กินสามคน
อืม ไม่สามคนแล้วเราหอไปกินโฮนเหมือนกัน
อ๋อ เอาอ๋อ นี่คือจะห่อไปใช่ไหม
ใช่
อืม
อ๋อ ห่อไปฮะ
แบกกระทะไปเลย
เราจะกินร่วมกัน
โอ้ไข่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 เจียวไข่
หอมมาก
เสือไง
อันนี้ก็เชฟเสือบอก
ไข่เจียวชะอม
เออ
โอ้ไข่เจียวชะอม
มาอยู่นี่เสือทำหมดแหละ
โอ้นะไม่ธรรมดาเลย ยาชีกับป้าแถวบ้านสบายและงานนี้
เออ
อ่า
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวฮะเออไม่เป็นไรทำมาเยอะแล้ว ใช่ไหมอ่าอันนี้ให้เสือทำบ้าง
ไม่เสือเขาถนัดแบบนี้ก็ให้เขาทำไป
เออเอา
เออ
มันเป็นความสุขของเขานะ
ตอนอยู่กรุงเทพเราเป็นคนที่
ทำกับข้าวกินเอง
ซื้อข้าวกินน้อยมากเลยชอบทำกับข้าวกินเอง
อืม มีอะไรก็ทำใช่ไหม
อืม
อืม
กดให้ค่อยหน่อยด้วย
กดอะไร
กดภาพ
นะ ก็เอาจะเอาปั๊บนิ่ง
อืมภาพ
อี
ชิมก่อนย่า
ไหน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 อะทำสวยๆสิทำสวยๆสิหนึ่งสองสามอ่ะมาเสือมองหน้าด้วยดิมองมองกล้องมองกล้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ขึ้นมาก่อน
เออเอา
ก็ย่าว่ามันยังไม่สุก
นี่ไงจะชิมดูก่อน
อืม
เชฟเชฟอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ เดี๋ยวไม่สุก
ถูกแล้ว
โอ้โห
อืมสุกแล้วใช่ไหม
ขาดอะไรเสือ
ผักอันนี้เรายังไม่สุกบวบมันยังไม่สุก
ขาดอะไรเสือ นั่งคิด
ขาดจืดอ่ะ
จืด
ขาดจืดอาศัยเติมเค็ม
ต้องใส่น้ำปลาเพราะมะละกอมันหวาน
ไม่เอาเกลือสักเอาเกลือสักกำมือ
เออ ใส่เกลือดีกว่าย่าก็ปลุกเกลือ
เอากำมือหนึ่งเลย เกลือเกลือเกลือ
นั่นนะเกลือ
เออ เทลงเลย
เราไม่ใช้น้ำปลาใช้น้ำปลาลองดู
เสือ เสือเทเลย
ฝาหลุดจริงๆแล้วทำไงเนี่ย
ทิ้งอย่างเดียวแล้วสาดเข้าไป
โอ้โห ดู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 ลีลา ดูลีลายอด
เออ
เออนี่
แต่เกลือนี่ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่เนาะ
อืมเกลือ
เหรอ
อืม
เกลือพันปีไม่เค็มนะ
เกลือนี้เหรอ
อ่า
เกลือพัน
อ่ะจริง
อ๋อ เกลือพันปีอะเหรอ
เกลือพันปีไม่เค็มเกลือพันปีไม่เค็ม
พันปีไม่ค่อยเค็ม
อ๋อ เกลือพันปีมาจากเออจังหวัดเอ
อืม
เออใช่คือ
เสือไม่เค็มลงเลย
ๆแพร่
ทั้งกระปุกเลยเสือ
อะ
มาจากอันนี้มันไม่ค่อยเค็มมาจาก
อื
เดี๋ยว
แพร่
ม
ไม่ถ้ามันไปทางกระปุกก็ไม่แน่เหมือนกัน
มาจากภูเรือลืมไป
อืม
มาจากภูเรือ
เออ
ตอนนั้นสมัยนั้นเราผ่านบ่อยนะภูเรือ
โอ้
อืม
ก็เลยแวะ
เอออ่ะสีสวยแล้วเริ่มสีสวยแล้วเริ่มสีสวยแล้ว
ทำไปพูดไประวัง
น้ำลายไหล
น้ำลายกระเด็นไม่เป็นไรแซ่บ
ไม่เป็นไรกินสามคนสี่คน
แซ่บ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 ไม่เป็นไรนะมันเรื่องธรรมชาติ
เอออ่ะ
ไม่เราผัดไป
แม้คน
อ่ะ
เรื่อยๆ
เรานะเวลานั่นกันยังจุ๊บปากกันได้เลย
ชิมชิมชิม เออเอายาชิ
ไม่พอผัดพอผัดไปเรื่อยๆน้ำลายก็สุก
เออ
เป็นไงยาชิ
อร่อยแล้ว
โอ้ยาชิบอกอร่อยแล้วประสบผลสำเร็จ
ให้เติมอะไรถือว่ามันอ่อนเค็มนะตะเกีย
ยังเค็มไหมย่าเค็มไหม
ฮะ
โอ้ยอยากกินเค็มเยอะ
เค็ม อ่า เสือใส่นั่นอีกหน่อยดิ
อันไหน
น้ำมันหอย
เออ
อืม
เหรอ
เออ
ใส่น้ำมันหอยไหนน้ำมันหอยอยู่ไหนใส่มา
นั่นไง
ซีอิ๊วขาวลง ผัดแล้วก็ถ้าเราเรากินกับข้าวเจ้าแล้วมันถ้ามันไม่อันนี้มันก็
อือหือ
อ่า
ต้องนัวๆสักหน่อยเนาะ
โหอร่อยอ่ะย่าอร่อยมาก
โอ้ยไม่ได้ชิมด้วย
เดี๋ยวเราสักวันเราจะไปส่ง
มีแต่มาถ่ายคนอื่นเขาเนี่ย
ครัวบ้าน
แล้วคนอื่นจะได้ถ่ายครัวพี่แอนบ้างไหม
เออ
ก็
อยากจะถามเนี่ยหลายวันแล้ว
อยากจะแวะ
อยากจะถาม
เราอยากจะแวะไปถ่ายบุก
เออ
บุกครัวแอนบ้างจังเลยเนาะ
เออ
เออ
ไม่เข้าครัวคอยยืนได้แค่สองคน
ออกมาทำข้างนอกเลย
เออมาทำหลังบ้านเลยตรงดงกล้วยน่ะ
เออ ใช่มันจะได้
เมนูอาหารเจ
เออ
อ๋อเมนูอาหารเจ
เราจะได้เมนูอาหารเจกันบ้าง
จ้า
เออเหอะ
เนี่ยทำแบบเสือเนี่ยมันมีกระโต๊ะกระตะ
เออ
อันเดียวก็ทำได้แล้วเนี่ยยกยกมา
อืมเดี๋ยวรอบังก่อนรอบังก่อน
เอาบังไหน
อ่ะบังหลังคาก่อนไงอย่ามันจับ
ตอนเช้าๆเนี่ยอากาศดีๆแบบนี้ไม่
แอนกดไฮไลท์ให้หน่อย
ฮะ
ต้องมีบังหรอกใช่ไหม FC ถูกต้องนะคะ
เอา อ่า
เราอยากดูครัวแอนมั่งนะคะ
เออ
FC เรามีแต่แอนมาถ่ายคนโน้นคนนี้เรายังไม่ถ่ายแอนเลยตอนทำกับข้าว FC เคยเห็นแอน Family ทำกับข้าวถ่ายลงคลิปบ้างไหม
เออ
เออ เออ นะ FC
บุกครัวแอนแฟมิลี่ครั้งแรก
เออคงจะได้หมื่นวิวนะ FC
เออ เออ
เออ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
พอยัง
ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่มีที่สะดวก
เหรอ
หากันเล่นนะคะ FC
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากอ่ะโชว์โชว์
ไอ้ยจานยาวดีกว่าไหมอ่ะ จานนี้ไม่พอนะ
ฮะ
อ่าแซ่บหลายแซ่บหลายอ่ะสำหรับคลิป
จานยาวนั่นน่ะมันก็ใส่ได้เลยยะ
จานยาวไอ้หยิบหยิบเม็ดออก
นี้สวัสดีค่ะ
ไปรถตรงไหนเราก็กินกับข้าวอยู่แล้ว
มันเป็นเม็ดข้าวที่ค่อยตักเมื่อกี้ถุงก็มีใส่ถุงไหม
อืม
โอ้ทำไมมันเยอะจังเนี่ย
ก็บอกแล้วแต่เป็นกระทะลูกเมื่อกี้มันใส่ไม่พอ
แต่มันเป็นอันนี้อันมะละกอมันจะออกหวาน
มันจะหวาน
ใช่ถ้าแกงส้มนะยิ่งแซ่บ
อืม
อืม
เออ
ค่ะ
ออกเป็นหวานนะ
อืมเหรอเรื่องอะไร
โอ้ย ทางนู้นผัดทางนี้ร้องกร่อย
อยากข้าวบ่ฮะ
มันร้องจริงอย่าง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิบหกนา
อะไร คนร้อง